สวัสดีครับ มาเด้อกินข้าวพี่น้องไอ้นุกสิพากินข้าวคือเก่าแล้วมื้อนี้เที่ยง ได้ปลาแดกบองต้มมาม่าผัดไก่แล้วก็ไข่เยี่ยวม้า อ่ะซิมปลาแดกบองก่อนเลยเฮา มาม่าก็แซ่บเด้อมื้อนี้ ยามคิดอยากอิหยังก็แซ่บเบิด แดกบองเฮาก็มา ผู้เฒ่าเอามาฝาก แซ่บคือหยัง เด้อ กับไข่เยี่ยวม้าเนี่ยแซ่บคือหยัง เบิดแต่เมียงมัน ปลาแดกบองกินกับหยังก็แซ่บ ยกเว้นเงี้ยเขาละซอง มาเด้อครับผม อืม หนังไก่ผัดสามรส มาม่าแซ่บขนาด โดนๆเที่ยกินยังสิแซ่บ กินซุมื้อก็บ่ไหว อืมปลาแดกบอง วันนี้ส้มตำบ่มี กินปลาแดกบองไปก่อน มา สดหอนไหมครับ ลองคอดีขนาดพี่น้องเลย มื้อนี้บ่ค่อยพาเว้าเด้อมื้อนี้ หิวจนตัน มื้อเช้ากินข้าวน้อย ตกบ่ายมาพัน ยังกินเบิด อืม สุดท้ายก็อิ่ม กินได้น้อยเดียว เพราะว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพอหิวๆเนาะพอมากินมันก็กินได้บ่หลาย ก็เป็นแนวนี้แหละ เดี๋ยวออกไปข้างนอกพอหิวก็ผลไม้แน่ น้ำแน่ จุกตัวบัดนี้ เอ้ย นี่แหละวิถีชีวิตเฮาอยู่กรุงเทพพี่น้อง ยามหิวมันก็อยากแฮง แต่พอได้กินซะแท้กินได้บ่หลาย บัดนี้ก็สิไปแล้วเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเอิ้นอ้ายนุ๊กกะได้แหน่เด้อ YouTube ก็มี Facebook ก็ชื่อเดียวกัน ฝากให้เด้อครับสวัสดีครับ